สวัสดีครับ เจมาโตะมาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพร้อมกับ กิจกรรมเติมเงินนะครับ อีกแล้วนะ แล้วก็กิจกรรมการอัปเดตร้านค้านะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตัวร้านค้าเนี่ยเราก็จะมีการอัปเดตเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะได้มีของให้ซื้อกันเยอะขึ้นนะครับ ส่วน ใครที่ถามหาเรื่อง ร้านค้าส่งของขวัญอยากได้ของในการส่งมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ ว่าในร้านค้าส่งของขวัญเนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเข้ามาให้เราส่งให้เพื่อนได้หรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ โดยเฉพาะพวกลูกกิวนะที่ขอของหัวกิวนะอยากขออะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้เพื่อแบบว่าจะมี จัดจำหน่าย นะ ให้หัวกิวไปซื้อแจกลูกกิวอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มจากกิจกรรมเติมเงินกันก่อนดีกว่านะครับ กิจกรรมเติมเงินเนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ สิบสามถึงสิบหก ก็คือวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเติมเงินถูกมากๆ เพียงแค่ สองร้อย เก้าสิบเก้า เพชรนะครับ น้องก็จะได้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  skin นะครับ เป็น skin เอ ดับเบิลยู เอ็ม นะครับ ตัวใหม่ ไหนวะ หาก่อน ชื่ออะไรวะ เอ ดับเบิลยู เอ็ม ตัวใหม่ ตัวนี้นะ Tracker Revolt นะครับ ตัวนี้ก็บวกความเร็วในการ reload หนึ่ง magazine หนึ่ง แล้วก็ลดความแม่นยำ ซึ่งความแม่นยำก็ไม่ค่อยมีผลอะไรอยู่แล้วนะ มันตรงตรงหัว เล็งหัวตรงหัวนะ เล็งตรงหัว ก็จะยิงตรงหัว นี่ตัวนี้ เติมเงินเท่าไหร่ สองเก้าเก้า นะครับ สองเก้าเก้า เอาไปเลยถาวร ต้องบอกว่า stat อาจจะไม่เป็นแบบว่าปืน stat ที่ดีมากๆ ดีเวอร์เวอร์วังอลังการอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าตัว ราคาเนี่ยถูกมากๆน้อง นะสองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้น ซึ่งไอ้เพชรสองร้อยเก้าสิบเก้า เพชรน้องก็ไม่หายนะครับ ก็เติมไปก็เพชรก็อยู่ในตัวนะแล้วก็เอาเอ็นเนี้ยไป เล่นได้ฟรีนะครับ เอาไปสะสมก็ได้อะไรก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีของอย่างแบบหน้ากากไฟตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่นะครับ ก็ ใครที่ยังแบบเอ้ยเติมไปยังไม่ได้หน้ากากไฟก็ลองจัดอีกสักสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะ ถ้าไม่ได้หน้ากากไฟอย่างน้อยก็ได้ปืนนะสวยๆงามๆไปประดับ ไอ ดี ไว้นะ นี่ตัวนี้นะครับ สองเก้าเก้าเพชรวันที่ สิบสามถึงสิบหกอ๋อและย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเกิดกิจกรรมมันยังไม่ขึ้นตรงนี้นะฮะถ้าเกิดกิจกรรมยังไม่ขึ้นตรงนี้เนี่ยพวกตรงแถวเนี้ย ก็อย่าเพิ่งเติมเงินนะครับ อย่าเพิ่งเติมเงิน รอให้มันขึ้นก่อนแล้วค่อยเติมเงินนะครับนะบางทีเวลามันอาจจะมีการ delay อะไรไปเล็กน้อยนะ ถ้าเกิดน้องเติมไปก่อนที่มันจะขึ้นเนี่ยถามว่าได้ของไหมได้นะครับ แต่ว่าอาจจะนานนิดนึงอาจจะต้องติดต่อฝ่ายบริการลูกค้าเข้ามา หรือว่ารอให้ฝ่ายบริการลูกค้าเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อส่งข้อมูลกลับเพื่อส่ง item กลับไปให้น้อง แต่ถ้าเกิดน้องรอให้มันขึ้นมาตรงนี้ก่อนแล้วค่อยเติมเงินเนี่ยน้องก็จะได้ของเข้าไปทันทีเลยนะครับ ตึงประมาณนั้นประมาณนั้น โอเค ต่อมาอีกหนึ่งอันนะครับ อีกหนึ่งอันเนี่ย ก็จะบอกว่าเราจะมีการอัปเดตพวกคอลเลกชันต่างๆนะครับ เข้าไปในร้านค้าในวันจันทร์และวันอังคารนะครับ วันจันทร์นี้ก็จะมีของทั่วไปที่อ่าไม่มีไม่มีไม่มีระเบิด ไม่มี ice wall ไม่มีท่าทาง ไม่มีกระทะ แล้วก็ไม่มีสกายวิงที่วันจันทร์นะครับ ส่วนวันอังคารเนี่ยก็จะมีพวกนี้เข้ามานะก็จะมีระเบิด มี ice wall มีท่าทาง มีกระทะ มีสกายวิงเข้ามานะครับ ซึ่งของที่จะเข้ามาในวันจันทร์ที่ สิบสาม เนี่ยจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวขอไปแอบเปิดก่อน ไม่ได้ เดี๋ยวเห็น เดี๋ยวเห็น หาให้ดูแป๊บหนึ่งอึบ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 อ่าแป๊บนึงนะ ขอใช้เวลาในการหาแป๊บหนึ่งนะ โอ้โห ยากด้วย ยากด้วยเอาทีละอย่างแล้วกัน เงียบออกมาให้ดูทีละอย่างแล้วกัน อันแรกนะครับ อันแรกจะเป็นมอเตอร์ไซค์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์ไซค์ที่มี stat ตัวนี้ บวกความเสียหายนะครับ แล้วก็ความทนทานหนึ่ง แต่ว่าจะขับยากขึ้นนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็มีขายนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะ เจ็ดเก้าเก้า ส่วนอีกตัวหนึ่งที่จะมาขายก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Light Lightning Bike นะครับ ตัวนี้ไม่มี stat นะ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เจ็ดเก้าเก้า อันแรกก็ ห้าเก้าเก้า อันที่สองนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมา แอบต้องแอบไม่ได้เดี๋ยวเห็นหมดนะ อยู่ไหนแล้วทีนี้ไหนทีนี้ไหนทีนี้ โอ้โห หายากเลยทีนี้ หายากเลยทีนี้ อ่า จะมี skin รถสปอร์ตนะครับ รถสปอร์ตอยู่ไหนวะ อ่า รถสปอร์ตจะเป็นคันนี้ นี่ คันนี้จะอยู่ที่ราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้นนะ สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น แล้วก็จะมีพวก backpack surfboard นู่นนี่นั่นโน่นนะครับ ซึ่งอันนั้นก็จะเป็นของเก่าอาจจะไม่ค่อยมีอะไรเวอร์วังอลังการเท่าไหร่นะครับ ส่วนวันอังคารนะ สิ่งที่จะเข้ามานะครับ ก็จะมีท่าทางสองท่านะครับ แล้วก็มีระเบิด มีสกายวิง มีอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวไปทำให้ดู แต่ขอปิดก่อน ไม่ให้หรอก ไม่ให้ดูหรอก ไม่ให้ดูหรอก นะ ท่าทางที่จะมาวันอังคารจะมีท่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ท่านี้ ได้ยินเสียงอะไม่ใช่ หาหาอยู่หาของอยู่เฉยๆ อ่า อ่า อันนี้ก็ปักเก่งจังไงเดี๋ยวเขาคิดว่าปักธงเข้ามาหรอก คิดว่าปักธงเข้ามาหรอก อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ไหนวะเนี่ย ปักอีกยังไม่ได้ปักอีก เอ้า หาไม่เจอ เจอแล้ว นี่ ปั๊บ ครับ ท่านี้นะทีไทม์ ดื่มชานั่นเอง ตัวนี้ก็จะมานะครับในราคา หกร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ หกร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็จะมีสกายวิงตัวเก่านะครับ อันนี้ สกายวิง สกายวิงอยู่ไหนพี่ สกายวิง สกายวิงหาไม่เจออะ เป็นสกายวิงตัวที่เคยแจกฟรีแหละ Mark หนึ่งนะครับ สกายวิง Mark หนึ่ง ตัวนั้นก็จะมาเหมือนกัน ในราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ สกายวิง Mark หนึ่งก็อยู่ที่ราคาแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีไอซอมาอีก หนึ่ง สอง สาม อันนะครับ กระทะหนึ่งอัน กระทะเป็นกระทะ กระทะ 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 ขอไอซอกัน ไอซอกัน โอ้โห ยากกันเนี่ย เยอะ เยอะ ไอซอก่อน ไอซอเนี่ยจะมี สามตัวด้วยกันนะครับ เปิดให้ดู เปิดให้ดู มี อ่า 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 ไหนวะ อ้าว อ้าว หาไม่เจอ อ้าว หาไม่เจอ หาไม่เจออีกแล้วของมันเยอะ มีตัวนี้มั้ง อันนี้ เอ่อ หนึ่งอัน นะครับ แล้วก็มีตัว ตัว ดิสโก้ ตัวนี้ หนึ่งอัน นะครับ แล้วก็ แล้วก็อีกอันหนึ่งอยู่ไหนวันนี้ ลองบอกพี่อาร์ตวันหลังพี่อาร์ตหามาก่อน หาไม่ได้หรอกมันเยอะ วันหลังจะไปลบของจากตัวเนี้ย มีการหาไม่เจอ ไม่เป็นไรเอาเป็นว่ามีอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับ ซึ่ง ไอ โซ ก็จะราคาไม่แพงนะครับ ก็ประมาณแบบ สองเก้าเก้า สามเก้าเก้า อะไรแบบนี้นะครับ ก็ถูกๆไป นะ ถ้าอยากได้ก็ลองไปดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งของพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ในร้านค้ายาวๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกแล้วกันสำหรับใครที่ไม่อยากสุ่มอะไรเลยก็ไปจัดกันในร้านค้าได้นะครับ นะ ประมาณนี้ประมาณนี้ขอโทษด้วยที่หาของไม่ได้เจอของมันเยอะนะครับก็วันหลังจะพยายามเตรียมมาให้ดีกว่านี้ สำหรับวันนี้ก็ไปละบ๊ายบายเจอกันใหม่ วันไหนไม่รู้นะครับแต่ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube เหมือนเดิมไปเจอไปไปเจอกันใหม่ รอบหน้าวันนี้ไปละบ๊ายบาย